หน่วยที่หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม Conflict of Interest ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง แผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่สอง การจำแนกของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม จุดประสงค์การเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถจำแนกของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมได้ คุณลักษณะจิตพอเพียงต้านทุจริต Strong R Realist คือ ตื่นรู้ รู้พร้อม ลงมือป้องกันทุจริต S Sufficient คือ หลักความพอเพียง โดยบุคคลสามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม การจัดประสบการณ์ เด็กและครูร่วมกันร้องเพลงเล่นและเก็บ จากนั้นเด็กและครูร่วมกันสนทนาของใช้ในห้องเรียน ของเล่นในห้องเรียน การเล่นของเล่นอย่างถูกวิธี การเก็บของเล่นเข้าที่ เด็กและครูร่วมกันสรุปผลจากการเรียนรู้ การประมวลผลการเรียนรู้ เด็กสามารถตอบคำถามได้ดีขึ้น และมีครูช่วยบ้าง